นะในปีใหม่เนี้ย ขอทุกท่านนะมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญมีแต่ความร่มเย็น มีแต่ชีวิตที่ดีขึ้นในครอบครัวเนี่ยจงรักกันจงปรองดองกันจงดูแลกัน การดูแล take care กันเนี่ยสุดยอดของความสุขเลยนะถ้าทอดทิ้งกันแล้วก็เห็นแต่น้ำตาไม่เห็นน้ำใจ ถ้ารักกันไม่ทิ้งกันเห็นแต่น้ำใจไม่มีน้ำตา ในปีใหม่เนี่ยขอทุกทุกท่านนะจงมีแต่ความรักความสามัคคีความปรองดองความเข้าใจ คุณพ่อก็จงทำหน้าที่คุณพ่อให้ดีลูกที่ดีจะต้องเป็นลูกที่เชื่อฟัง คุณพ่อคุณแม่ เพราะคุณพ่อคุณแม่ ไม่มีใครไม่ปรารถนาดีต่อคุณลูกนะทุกคนรักลูกปรารถนาดีต่อลูกอยากให้ลูกมีอนาคตสดใสอยากให้ลูกเรียนหนังสือเก่งๆอยากให้ลูกเป็นคนที่มีอนาคตที่ดี ลูกทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะลูกนะว่าอนาคตที่ดีก็อยู่ที่ตัวกระทำนะ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัวนี่คือคำสอนคือคำบอกคำกล่าว ถ้าเป็นเด็กดีแล้วก็แน่นอนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยยิ้มตลอดเวลาเลย ถ้าเป็นเด็กไม่ดีเป็นเด็กเกเรเป็นเด็ก อะไรอะไรเด็กแว้นนะ เป็นยังไงไม่รู้เด็กแว้นมันน่าจะเป็นเด็กเวรมากกว่า เออสร้างแต่ความเดือดร้อนให้กับคนอื่น งั้นเด็กดีจะต้องไม่ดื้อนะต้องต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ นะเชื่อฟัง ครูบาอาจารย์เชื่อฟังพระเจ้าพระสงฆ์นะเชื่อฟังพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเราทำหน้าที่ของเราให้ดีคุณพ่อทำหน้าที่ของคุณพ่อให้ดี คุณแม่ทำหน้าที่ของคุณแม่ให้ดี แน่นอนครอบครัวนั้นนะบ้านนั้นจะไม่ตกต่ำจะไม่ลำบาก จะไม่ทุกข์ยากด้วยนะ ทำหน้าที่ให้ดีคุณพ่อรู้หน้าที่ให้ดี ทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ทำหน้าที่ของเราให้ถูกต้องดีงาม คุณแม่ก็เหมือนกันทำหน้าที่ของคุณแม่ให้ดี คุณลูกก็เหมือนกันจงทำหน้าที่ของลูกให้ดี หน้าที่ของลูกก็คือ เมื่อเราเป็นเด็กต้องตั้งใจเรียนตั้งใจพัฒนาปัญญาตั้งใจพัฒนาความรู้ของเรา ให้มีความเจริญงอกงามให้มีความสำเร็จ มีเด็กหลายคนเอาใบปริญญาไปให้เจิมโอ้อาตมาภาพก็เลยมีความรู้สึกว่าไอ้ใบปริญญาเนี่ย มันน่าภูมิใจมากนะน่าภูมิใจมากเลยตั้งใจกลับไปเรียนหนังสือ ก็เลยไปเอามาสองใบ ทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทเลย เพื่อที่จะสอนลูกหลานต่อไป เราอยากมีอนาคตสดใสอยากมีปัญญาไวอยากมีสติไวเราต้องใส่ใจ การศึกษาลูกนะ
ไปหลงอยู่กลาง
เราตั้งใจเรียน ตั้งใจพัฒนาตัวเองมีความรู้มีปัญญาแล้วแน่นอน
ลืมสาวป่าซางอยู่อย่างคนเหงา น้อง
ต้องระวังตรงนั้น เราได้เงินยังไม่พอเรายังได้น้ำใจถ้าเรามีรอยยิ้มถ้าเรามีกัลยาณมิตรที่ดี อันพ่อค้าพ่อค้าแม่ขายที่อยู่ในตลาดเนี่ย อาจารย์อยากจะบอกว่าอยากจะขายดีอยากจะร่ำรวยก็ต้องมาทำบุญก่อน จากนั้นต้องปฏิบัติอย่างที่พระอาจารย์บอกนะไม่ใช่ขายของไปหน้าบูดไปอย่างเงี้ยไม่ดีนะต้องยิ้มตลอดเวลา หน้าตาก็ต้องทำให้เรียบร้อยด้วยไม่ใช่ปล่อยผมเผ้ายุ่งเหยิง ดูเหมือนอะไรอ่ะ ไม่เรียบร้อยเลยนะต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยแม่ค้าต้องขยัน เข็นรถเข็นมาขายของทุกวันถ้าแม่ค้าขยันและมีศีลธรรมขยันขายของเข็นรถเข็นมาทุกวันเมื่อความขยันมันถึงที่สุดเดี๋ยวก็รวยแต่ต้องรู้จักเก็บด้วยนะนะวันหนึ่งเราต้องฝันเลยว่ารถเข็นจะต้องเป็นรถเบนซ์ให้ได้นะรถเข็นจะต้องเป็นรถเบนซ์ให้ได้ นะแต่เราก็ต้องเว้นจากเรื่องอบายมุขเราจะต้องเว้นจากความ เสื่อมของทรัพย์นะเราจะตั้งตั้งมั่นอยู่ในความเป็นผู้มี ศีลมีทานมีธรรม มีความมั่นคงในการทำหน้าที่ของเรา ดังนั้นถ้าเรา ทำหน้าที่ของเราค้าขายได้กำไรแน่นอนพูดจาดีหน้าตาดีน้ำใจดีอย่างเงี้ยใครๆก็ต้องการมาซื้อ บางคนของไม่ค่อยมีคุณภาพหรอกแต่ว่ายิ้มเก่ง พูดดี ปิดความลับเป็นนะไม่เอาความลับคนอื่นมาเปิดเผยนะพูดแต่เรื่องที่มันเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความเจริญรุ่งเรืองเพื่อความงอกงามอย่างนี้ใครก็อยากคบอยากคุยด้วย นะแต่เล่นเอาเรื่องของความไม่ดีของคนอื่นมาโฆษณาเนี่ยเขาก็หนีหมดนะนะไม่มีใครมาเป็นลูกค้ากับเราอันพ่อค้าแม่ขายทุกๆคนจงจำไว้อยากขายของดีต้องมีน้ำใจมีศิลปะในการพูดมีความบริการที่เกิดความประทับใจ หลายๆที่เนี่ยเขามีการฝึกพนักงานเลยนะเคยนิมนต์พระอาจารย์ไปหลายบริษัท ให้พูดเรื่อง นะการบริการที่ดีนะ สิ่งดีที่สุดก็คือน้ำใจแล้วก็น้ำคำ น้ำคำหมายถึงคำพูดของเรานะคำพูดคำจาของเราการทัก ถ่ายปลาใส การมีอัธยาศัยที่ดี เออตอนนี้ก็ เอออยากได้ของดีและไม่เอาหน้าขำมาก มีแต่อยากหากไม่ทำหน้าขำหนอ อยากได้ดีต้องทำดีอย่ารีรอ ไม่ว่าจะขอแต่ดีไม่ดีเลย อยากได้ดีต้องทำดี อยากรวยต้องขยัน เนี่ยแน่นอน ชีวิตและครอบครัวของคุณโยมทุกๆท่านเนี่ยไม่ตกต่ำไม่ลำบากอย่างแน่นอน มีแต่จะเป็นไปเพื่อความเจริญรุ่งเรืองมีแต่จะเป็นไปเพื่อความก้าวหน้า มีแต่จะเป็นไปเพื่อความสำเร็จงานในดิถีสงกรานต์ปีใหม่ปีนี้ทำชีวิตของเราให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ให้มีแต่ความก้าวหน้าให้มีแต่ความสำเร็จ แต่ความก้าวหน้าความสำเร็จมันจะมีได้ก็อยู่ที่ตัวเรานะเป็นผู้กระทำ เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติ บางครั้งเห็นคุณพ่อคุณแม่ได้หลายคนไปบ่นให้ฟังพูดให้ฟังอาจารย์เอ้ยหนักอกหนักใจกับลูกกับหลานทำยังไงอาจารย์ บอกไม่ต้องทำยังไงอ่ะนะ ทำได้อย่างเดียวคือกินยาทำใจนะ คุณพ่อคุณแม่หลายคน กินยาทำใจไม่เก่ง เห็นลูกดื้อหน่อยก็โอ้ยลำบาก เห็นลูกซนหน่อยก็โอ้ยลำบากเนี่ยทำใจไม่เป็น จริงๆอ่ะลูกดื้อลูกซนเนี่ยอยากจะบอกว่าเขามีแววแห่งความเป็นอัจฉริยะของเขา อยู่ที่คุณพ่อคุณแม่เราเนี่ย มีปัญญาจะสอนเขาไหม เกิดเขาอยากรู้เกิดเขาอยากทำให้เขาทำ แต่เพราะว่ามันจะไม่เกิดความเป็นอันตราย เราเนี่ยต้องสอนเขา อยากให้ลูกพูดดีคุณพ่อก็ต้องพูดดี อยากให้ลูกพูดเพราะคุณพ่อก็ต้องพูดเพราะ อยากให้ลูก นั้นในปีนี้สงกรานต์อาตมาภาพจึงขออนุโมทนาสาธุการ ให้ญาติโยมได้ มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญนะ มีแต่ความรุ่งเรืองมีแต่ความสำเร็จ ขอข้าราชการทุกคนก็ตั้งมั่นทั้งในศีลในทานในธรรมในความดี ทำหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ให้สมบูรณ์พิทักษ์รักษาปกป้องคุ้มครอง คนในชาติของเราให้มีแต่ความสุขมีแต่ความร่มเย็นแต่โยมก็อย่าลืมตัวเองจงเห็นแก่ตัวไว้ก่อน ปฏิบัติอยู่ในศีลอยู่ในธรรม คณะศรัทธาที่อยู่ฝั่งโขง ตอนนี้กระบวน ถ้าหากทุกคนได้ทำหน้าที่ดีแล้ว ได้ทำหน้าที่ดีได้ทำความสำเร็จแล้ว เราก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เรามีแต่ความสำเร็จ เรามีแต่ความถูกต้องดีงาม ดังนั้นในปีใหม่สงกรานต์เนี่ย ขอทุกคนจงได้ทำ หน้าที่ ในการประพฤติปฏิบัติธรรม ในการมีศีลมีธรรม ในการนำชีวิตด้วยหลักธรรม
นี่ใส่เยอะๆเลยลูก นี่มาให้ลูก โอ้ยขนม มีอยู่ ใส่ทีละ เนนน้อย ของนี่ไหนอะตัง เอาตังใส่ อะไรตังใส่ ก็ตั้งแต่ใส่ ใส่เลยลูกใส่เลย
ตุงตุงตุงโคนนะเจ้า
อ่า
ตุงโคนอันนี้ตุงสิบสองราศีนะเจ้า สิบสองราศี มีอยู่นี่หมด
อันหัวนี่เหรอ
เจ้า
ที่ที่หัวนี่อย่าง
อันนี้ก็เจ้า
อ่ะ
อันนี้ขายเป็นชุดเจ้าชุดละสิบบาท <laughs> มีตึงตุงมีตึง ข้าวตอกดอกไม้ส้มปล่อย
ครับ
เจ้า
ชุดชุดอะไรครับ
ได้ ชุดละสิบบาทเจ้าขายถูกๆเจ้า
อ๋อชุดสิบบาทครับ
ของเหนือพื้นเมืองเจ้า
เขาก็ถ่ายรูปนั่น
อันนี้ข้าวตอก <laughs> อันนี้ข้าวตอก อันนี้ก็สิบบาทเจ้า
อ่า ครับ
อันนี้ อันนี้ดอกคำปล่อยเจ้า <laughs> ดอกคำปล่อยปีใหม่ อ๋อเราเปิดแล้ว
แล้วอันได้แล้วเอามันเอ่ออันนี้กะเอาให้มันครบ
อันนี้ก็เจ้า อ๋อ อันนี้ส้มปล่อย
อันนี้ส้มปล่อย
เจ้า อันนี้ใส่น้ำขมิ้นส้มปล่อยดำหัวปีใหม่ ลงน้ำพระธาตุได้ทุกอย่างเจ้า
Chiangsaen เป็นแดนสุขสันต์ใครได้เยือนแล้วรำพันยนต์สวรรค์ของเมืองไทย นั่งลงเรือล่องแม่โขงทาราไป ยิ่งแสนสุขใจ ช่างวิไล งามตา Chiangsaen ชายแดนฝั่งโขงยามได้ชมยอมใจยองเพลินแม่โขงทุกเวลา โนนฟังลาวอยู่ทางโน้นอ่อนวิญญาให้ซึ้ง อุราแม่ของพัง รำพึง โอสวรรค์พิลาดอยู่ที่ Chiangsaen ก็สมด้วยแดนแห่งเพชรน้ำหนึ่ง วัตถุโบราณตระหง่านทั่วทิศติดตรึงแต่พ้นย่อมพึงครุ่นคะนึงไม่ใคร Chiangsaen เป็นแดน สุขสมเพลินอุราใคร มอารมณ์แดนสุขสมของเชียงราย ไม่ว่าใครได้แลเห็นเย็นใจกาย Chiangsaen สบายสุขไม่คลาย อาลัย